วิธีปรับพลังงานฮวงจุ้ยด้วยตนเอง EP 19 ห้องน้ำในห้องนอนผิดหลักฮวงจุ้ยหรือไม่ แก้ไขอย่างไร เรื่องของห้องน้ำกับหลักฮวงจุ้ย โดยส่วนมากจะแยกกันไม่ออกว่า มีผลร้ายต่อพลังงานฮวงจุ้ย หรือมีผลกระทบในเรื่องของสุขอนามัย จึงทำให้มีข้อห้ามออกมาในเชิงกุศโลบาย เพราะห้องน้ำเป็นห้องที่มีทั้งความชื้นและเชื้อแบคทีเรีย สะสมตัวอยู่ในนั้น ห้องน้ำจึงถูกนำมาเป็นข้อห้ามต่างๆในหลักวิชาฮวงจุ้ย สำหรับเรื่องห้องน้ำในสมัยก่อน ที่ห้องน้ำจะถูกออกแบบให้อยู่ภายนอกตัวบ้าน เพื่อสุขอนามัยในการระบายกลิ่น เพราะระบบบำบัดปฏิกูลยังไม่ได้มีการพัฒนา แต่เมื่อมีการปรับเปลี่ยนการออกแบบเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน จึงได้ย้ายห้องน้ำเข้ามาอยู่ภายในตัวบ้าน แต่ระบบระบายกลิ่นภายในตัวบ้าน และระบบบำบัดปฏิกูลยังไม่ได้รับการพัฒนา จึงได้ออกแบบห้องน้ำให้มีผนังสูงไม่ถึงเพดาน เพื่อช่วยในการระบายกลิ่น ดังนั้นการที่มีห้องน้ำอยู่ภายในห้องนอน จึงส่งผลร้ายต่อสุขภาพ เพราะจะส่งกลิ่นอับชื้น และมีเชื้อแบคทีเรียปะปนตัวอยู่ในอากาศลอยฟุ้งอยู่ภายในห้องนอน ถ้าถามผมว่ามีผลต่อพลังงานฮวงจุ้ยหรือไม่ ถ้าท่านเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่า พลังงานฮวงจุ้ยคือประจุไฟฟ้าที่ลอยตัวอยู่ภายในอากาศ ที่ไหลเข้ามาภายในห้องนอน ทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก แล้วเกิดปฏิกิริยาประจุไอออนบวก หรือประจุไอออนลบ ขึ้นอยู่กับองศาการไหลเข้าของพลังงานสู่ภายในห้องนอน ที่จะส่งผลดีหรือส่งผลร้าย ดังนั้นพลังงานที่ไหลเข้ามาสะสมตัวอยู่ภายในห้องนอน ที่เป็นฮวงจุ้ยระบบปิด ประจุไฟฟ้าในอากาศภายในห้องนอน ไม่ได้แปรผันกับกลิ่นอับชื้นภายในห้องน้ำ ตามที่ผมได้ไปค้นหาข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์ ดังต่อไปนี้ ประจุไอออนบวก หรือประจุไอออนลบ ภายในห้องนอน แปรผันกับกลิ่นของห้องน้ำหรือไม่ ประจุบวกและประจุลบในอากาศภายในห้องนอน ไม่ได้แปรผันโดยตรงกับกลิ่นของห้องน้ำ กลิ่นไม่พึงประสงค์จากห้องน้ำเกิดจากสารระเหยเช่นแอมโมเนีย ไฮโดรเจนซัลไฟด์ ซึ่งเป็นโมเลกุลที่ไม่มีประจุโดยตรง อย่างไรก็ตาม กลิ่นเหล่านี้อาจจะมาพร้อมกับละอองน้ำหรือความชื้น ซึ่งส่งผลต่อการกระจายตัวของประจุในอากาศ ดังนั้นประจุในอากาศภายในห้องนอนไม่ได้แปรผันโดยตรงกับกลิ่นของห้องน้ำ แต่สภาพแวดล้อมเช่นความชื้นและการไหลเวียนของอากาศ อาจเป็นตัวแปรที่เชื่อมโยงกัน ถ้าห้องน้ำมีอากาศถ่ายเทที่ดีและลดความชื้น กลิ่นก็จะลดลงและอากาศในห้องนอนจะสดชื่นขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องประจุบวกหรือประจุลบ จากข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์จึงเห็นได้ว่า กลิ่นและความอับชื้นภายในห้องน้ำไม่ได้มีผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในห้องนอน แต่มีผลต่อสุขภาพของผู้ที่อาศัยอยู่ภายในห้องนอนนั้นๆ ดังนั้นท่านจะต้องหาวิธีการระบายกลิ่นอับชื้นที่มีเชื้อแบคทีเรีย ปะปนตัวอยู่ในนั้นออกไปด้านนอกตัวอาคาร หรือปิดประตูห้องน้ำไว้ทุกครั้งหลังจากใช้งาน เพื่อป้องกันกลิ่นอับชื้นฟุ้งกระจายออกมาภายในบริเวณห้องนอน จึงจะเป็นวิธีการแก้ไขห้องน้ำภายในห้องนอนที่ถูกต้องที่สุด ซึ่งในยุคสมัยนี้ห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอน ได้ออกแบบเป็นห้องที่มีผนังสูงจนถึงเพดาน ที่แตกต่างจากในสมัยก่อน และมีระบบระบายอากาศออกไปด้านนอกตัวอาคาร ดังนั้นห้องน้ำภายในห้องนอน เพียงแค่ปิดประตูไว้ทุกครั้งหลังจากใช้งาน ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆต่อสุขภาพผู้ที่อาศัยอยู่ภายในห้องนอนนั้น จึงทำให้วิธีการแก้ฮวงจุ้ยห้องน้ำในห้องนอน ตามที่ท่านได้ศึกษามา เมื่อท่านเข้าใจหลักของพลังงานฮวงจุ้ย ที่แตกต่างจากหลักสุขอนามัย วิธีการแก้ไขต่างๆที่ท่านได้รับรู้มา ท่านจะสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ท่านไม่จำเป็นจะต้องนำลูกแก้วคริสตัลมาห้อยไว้หน้าห้องน้ำเพื่อแก้ไขพลังงานฮวงจุ้ย เพราะลูกแก้วคริสตัลไม่ได้ช่วยในเรื่องดักจับกลิ่นอับชื้นที่ไหลออกมาจากห้องน้ำ ท่านไม่จำเป็นจะต้องนำผ้าม่านมาปิดประตูห้องน้ำเพื่อป้องกันกลิ่นอับชื้นฟุ้งกระจายออกมา เพราะถ้าใช้ผ้าม่านมาติดไว้บริเวณประตูห้องน้ำ ตัวของผ้าม่านจะเป็นที่สะสมของเชื้อแบคทีเรีย ที่จะส่งผลร้ายต่อสุขภาพมากกว่าวิธีการปิดประตูห้องน้ำไว้ทุกครั้งหลังจากใช้งาน สรุปห้องน้ำในห้องนอน เพียงแค่ปิดประตูไว้ทุกครั้งหลังจากใช้งาน และระบายกลิ่นอับชื้นออกไปภายนอกตัวอาคาร หรือพยายามเปิดประตูหรือหน้าต่างในห้องนอนเพื่อให้อากาศหมุนเวียนเข้ามาถ่ายเท เพียงเท่านี้ห้องน้ำภายในห้องนอน ก็จะไม่เป็นข้อมูลเชิงลบที่สร้างความวิตกกังวลให้กับท่านอีกต่อไป ครับ